จะกล่อมน้องพี่ และแฟนหน้า เพลง ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณแม่พี่ฟ้าหน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณนะคะ ตื้นตันใจแทนน้อง
วันนี้แม่รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจ ดีใจ มันพูดไม่ออกมันเป็นความสำเร็จของลูกที่ตั้งใจตั้งแต่เด็กๆแม่หนูอยากเป็นแบบนี้ หนูอยากได้ แฟนแบบนักร้องคนนี้ ถ้าหนูไม่สู้หนูต้องสู้นะลูกหนูอยากเป็นหนูต้องทำให้ได้เขาทำได้เราต้องทำได้ลูก สู้ สอนลูกมาตลอด ให้สู้ หนูทำสำเร็จแล้วลูก แฟนด้อมน่ารักทุกคนขอบคุณคุณณวัฒน์ด้วยนะคะ ที่เมตตา พวกเรา เด็กมานอก
จริงๆคุณแม่พี่ฟ้าเนี่ยมีโรคประจำตัวหลายโรคมากๆเลยค่ะ หลายโรคจริงๆนะคะตามวั
เก็บไว้คนเดียวค่ะ
ยแต่ว่าพี่ฟ้าก็หลอกล่อคุณแม่ว่าถ้าไม่หายเนี่ยจะไม่ให้ขึ้นเวทีด้วย จะไม่ให้มาคอนเสิร์ตแต่ว่าด้วยกำลังใจ ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่หน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แค่ไม่กี่วันก็ออกจากโรงพยาบาลได้เลย นะคะแล้วก็ เมื่อก่อนคุณแม่พี่ฟ้าก็เป็นนักร้องประกวดตามงานวัดค่ะ เป็นนักร้องแบบตามเพลงเลยนักร้องบ้านนอกเลย แต่ว่าตัวเองก็มีครอบครัวซะก่อนก็เลยไม่ได้ทำตามความฝันของตัวเองแต่ว่าวันนี้พี่ฟ้าก็ทำตามความฝันคุณแม่ให้แล้ว นะคะ อยากจะขอบคุณคุณแม่มากๆแล้วก็ เดือนหน้าก็จะไปอินโดนีเซียแล้วแม่
ฟ้ามงมาให้ได้ลูกเพื่อทุกด้อมทุกคน ที่น่ารักแฟนคลับของหนูที่รอดูความสำเร็จของหนู
ขอดอกไม้หน่อยได้ไหมคะ
หนูต้องเอามาได้ลูกเชื่อแม่ แม่ขอมอบดอกไม้ใช่ไหม ขอบคุณคุณณวัฒน์นะคะขอบคุณที่มีให้แม่มามีเกียรติขึ้นมาบนเวทีนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะ
เดี๋ยวหนูขอมอบดอกไม้ให้แม่นะคะ อันนี้ให้แม่ ถ้าไม่มีแม่ก็คงจะไม่มีหนูในวันนี้เช่นเดียวกันนะคะขอบคุณที่เป็นครูคนแรกแล้วก็
ให้ลูก
เลี้ยงหนูให้เติบโตมาเป็นอิงฟ้ามหาชนทุกวันนี้ได้ขอบคุณจริงๆ
พี่ดากับพ่อรักอยากให้ลูกเป็นเด็กดีในสังคมนี่
ขอบคุณนะคะ
ขอให้เจริญเจริญนะ ขอให้สำเร็จนำหนูทำสำเร็จแล้ว
อวยพรหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเดือนหน้าก็ไป อินโดแล้ว
ก็หนูเก่งอยู่แล้ว ความสำเร็จมันอยู่ข้างหน้าหนูไปฟ้ามงอินโดกลับมาให้แม่แม่จะรออยู่ทางนี้ แล้วก็เพื่อทุกคนด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องฟ้าด้วยนะคะแล้วก็คุณอวัตด้วยนะคะขอบคุณมากๆ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณแม่หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ